สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ไม่ได้เข้ากันมากมาเที่ยวที่อะไรนะอุบลสแควร์อะไร ตลาดที่เมืองอุบล ก็เลยพากันมานั่งกิน แจ่วฮ้อนมาเนี่ย
กูย่านได้กูได้ฮอดคำผุนกากอยู่
หาไปไหนต่อ
อันนี้มันยังโคขุน
หัวคุ้มไฟ
อันนี้เนื้อปลาขุนอะไรมันเนื้อปลาหมึก นี่นะคะก็มากับใคร สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับทุกอย่าง
สวัสดีครับ ทำยังไงจะได้มุมสวยๆวะมันติดแฉวมีผู้เว้ย
เอาเสียดกันนะ
ติดแฉวมีผู้เว้ย
นะคะ
เดี๋ยวหามุม
ก็จะมาเทียดกัน มากับลูกหมีสวัสดีครับก่อน สวัสดีครับลูกหมีสวัสดีครับก่อน
โอ้
นะ
ต้องเอานี้เป็นแบก
น่ากินกับ
แซ่บแซ่บพี่น้องแซ่บแซ่บพนักงานได้กินอยู่แต่ว่ามันน่าจะแซ่บแหละ แต่ก่อนที่เราจะกินนั้นเราก็มากินอันนี้ก่อน
มันเหี่ยวอยู่เจ้าคนสีไห
ก็กินละหลาย เต็ม เอาผักลงไหม ก็จะเอาผักแล้วค่ะ นี่นะคะนี่พนักงานเอาผักลงอ่ะ เอาข้าวโพดลง ว่าไง
มันเปลี่ยนอะไรแต่
อ่ะ
เฮ็ดเอาหากมันออก
อ่ะ อันนี้จะสุดไงอ่ะ
ยำทะเลค่ะ
เอากล้องเขาออก โอ้ยกล้องเขาไปตะลุยใจ
อันนี้
หลายหลายพี่นันนี่ของกินนะคะ
อันนี้มีอย่างไหนยำ
อันนี้ยำรวมของพระเอกเขา ก็สั่ง แต่เราไม่เน้นอะไรนะคะเราเน้นอันนี้ น้ำ
เอา
เก๊กฮวย
ขายน้ำเดือดเอาน้ำแบบ ขายน้ำเดือด
อันนี้คือชุดใหญ่แล้วเหรอ มาเด้อพี่น้องมาเด้อกินน้ำกันค่ะพี่น้อง
ยังกดมาบับจังให้กดหยังนะ
เป็นหยัง อันนั้นเก่งเลขเก่งข้าน้อย
จริง
เอาแม่ผู้แม่ต้องใส่ไข่ผสมพวกเนื้อพอดี
ฮะผิดสูตรแล้วเหรอ
แม่ต้องใส่เนื้อแล้วก็ใส่ไข่ตาม
นี่นะคะเราก็จะใส่
มันจะ
อันนี้ ใส่ผักอีเลิศลงไป บ้านพี่น้องเอิญยังค่ะเนี่ยผักอีเลิศผักอีเลิศ ผักคุณเลิศ แล้วก็ใส่คุณเลิศเข้าไปนะคะ
มีด
ผักคุณเลิศแล้วก็น้องแพรวเข้าไป เราจะใส่ผักแบบเหมือนเราจะไม่เน้นเนื้อเลยอ่ะ
ได้อยู่นะ
ไหนก็รวยรวยรวยได้ภาพนี้เหรอ
เนี่ยได้อยู่ที่ครับ แก้วนี้เพื่อเธอ
ฮะ
แม่งเมาแล้วกูย้านกูฮอดคำผุนอยู่จักกูเป็นหยังกูเมาแล้วกูคัน
โห เอา
เอ้า
<laughs>
คันหัวแม่เมียงไว้เก่าอันนี้
คันไหมล่ะ
แม่นมันบ่เขาบ่ไปส่งก็บ่อึดรถไป
พี่หลี
มึงดู
ถ้าว่าอย่าไปค่ำเท่านั้นล่ะ
เอาให้เอาไปจะไปหลอก
วาซาบิที่มันแพงเพราะเป็นเนื้ออันนี้ไงเนี่ยมันเลยชุดเล็กเห็นไหม
ไปก็คือสิได้คลานมาพู้นแหล้วกูว่า
ถ้าเราจะสั่งอีกชุดเราก็ต้องเอาเป็นเนื้อหมูอะไรเงี้ยจะได้เยอะๆ
แต่ว่าคันเราบ่ไปเบิ่งเขาเราก็สิบ่ได้
เอาอย่างมันเป็นเนยอย่าง
บ่มีเวลาไปเบิ่งเขาเดะ
อันนี้มันคือเนื้อคนแมน
ส่วนมากเขาบ่โทร
อยากไปอยู่ไปอยู่เนาะถ้าไปเปิดรีสอร์ทไกลๆหมอลำแล้วเขาก็เอาลูกหมีไปเก็บแล้ว
เนี่ยโคขุน
หืม
<laughs> มีการลูกหมีไปเก็บ
ลูกมี
ลูกหมีบอกว่าไม่ไม่ไม่หนูจะไปกับแม่ลูกหมีบอก
ไปเก็บ
เอาหมีไปเผาเอาหมีไป
เอามาซิมแหน่เป็นจั่งใด
ฮะ ไปไหม
โอ้กูสั่งยำทะเลคือได้แต่ปลาหมึกกุ้งเกิ้งบ่มี
ก็สำหรับตัวอย่าได้เลี้ยงประมงบอกเขาจังได <laughs> จะมีแต่ปลาหมึกตัวย่ำทะเลเนาะ อย่าได้เรียกประมงกับเรือหลากอวนกับบ่ได้ล่ะ
พี่ว่าเลือดกล้วย
ถ้าจะเอาบานาน่าโบ๊ท
เสื้อนี่ซื้ออยู่ห้าตัวแล้วมันบ่ซัก
ยัง
ซื้อแล้วซื้อเสื้อใส่ อาหารน่ะอยู่เซเว่น
เอาอันนี้มาปิดไว้ก่อนนะคะ
อันนี้เราจะชิมยำอุบลกันนะฮะ
นี่นะคะ
ตอนนี้รู้สึกว่ามาแล้วนะความรอ ซื้อดินสอเขียนคิ้วในเซเว่น อันใดก็ตาม บ่มีคิ้วก็บ่มั่นใจ
นี่เราค่ะพี่น้อง มือหยุดเท่ากับที่เป็นประมาณนี้นะคะ คือหยุดก็คือกินเพราะว่ากินแล้วก็นอนนอนพักก็คือ เมื่อย
ให้เห็นไป
แต่สุดท้ายไง ใช่ปะ
ก็กิน
วันนี้ต้องไปแล้วนะคะขอบคุณที่ติดตามนะคะ อย่าลืมกดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ
ทอดเห็ด